ความรักของคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะคำพยากรณ์ตั้งแต่กันยายนถึงธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ดูว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีแนวโน้มอย่างไรเนาะ โอ้โห แน่นอนแน่นอน รักกันดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีแน่นอน แล้วก็มันมีบางบางบางท่านนะนะคะที่มีความรู้สึกว่าเคยถูกทำร้ายในด้านความรักมาแล้วทำให้หวาดระแวงไม่ไว้วางใจคู่ของเรา ไม่ไว้วางใจความรักที่จะเกิดขึ้นหรือบางคนก็กลัวกลัวความรักไปเลยแบบนี้ค่ะ ขอดูนิดนึงค่ะถ้าเป็นแบบนี้ต้องอย่างไรเอ่ย เกิดความลังเลไม่แน่ใจสงสัยนะอยากจะทำเรื่องงานมากกว่าโอ้เจอมาหนักมากๆเลยนะคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมทำให้ไม่ไว้ใจความรัก เดี๋ยวมาดูเจาะจงเลยดีกว่าว่าในระหว่างคนที่โสดกับคนที่มีคู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะความรักจะเป็นยังไงนะคะคนที่เกิดเดือนกรกฎานะคนโสดนะคะเรามาดูกันว่า ลักษณะ รูปแบบความรักของคุณในปลายปีเนี้ย จะมีไหมจะเป็นยังไงหรือว่า เป็นทรงไหนนะคะ อืม เนี่ยจะไม่ให้กังวลได้ไงเพราะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่อาจจะแบบ มีคู่แล้วเหมือนมีมีตัวจริงอยู่แล้วแล้วเข้ามาหาเราแล้วทำให้เรามาอยู่ในสถานะแบบเนี้ย เลยไม่สบายใจนะคะ คุณมองว่าปลายปีนี้คุณน่าจะผันตัวเข้าไปในเรื่องของการทำงานโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่าแล้วก็เรื่องของการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเรื่องเพื่อที่จะ up skill ความรู้ความสามารถต่างๆนะคะอาจจะมีการสอบแข่งขัน ชิงทุนนั่นนี่นู่นซึ่งคุณมีแนวโน้มที่จะได้ด้วยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณคุณจะชนะการแข่งขันนั้นแล้วก็จะหนักไปไปทางด้านการ ไปวัดไปวาสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรมมากกว่าในส่วนของคนโสดนะยังไงก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะไม่เป็นไรถ้าคู่ยังไม่มาก็ปฏิบัติธรรมทำความสุขให้เกิดในตนเองไปก่อนทุ่มเทกับการทำงานไปก่อนแล้วถึงวันหนึ่งคู่บุญบารมีก็จะเข้ามาเองนะคะ เรามาดูคนที่แต่งงานแล้วมีคู่มีแฟนแล้วของคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมกันนะคะว่าแนวโน้มของปลายปีเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่าสำหรับใครที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วมีคู่แล้วคู่ของคุณเป็นคู่ที่ อืมเป็นคู่แท้กันนะ อยู่ด้วยกันเนี่ยจะเกื้อหนุนทำให้มีความสง่างามทั้งคู่เพราะว่าต่างคนต่างเก่งเกื้อหนุนการงานกันและกันอาจจะไม่ได้ทำงานสายอาชีพเดียวกันก็ได้แต่มีความ support กันและกันได้ ตรงนี้คืออะไรพระทศกัณฐ์ขึ้น อ่าขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น อืม มันเป็นที่ใจของคุณเองอะ บางทีคุณก็มีความรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะ ฉันก็เก่ง เธอก็เก่ง มันยอมกันไม่ได้อะไรอย่างนั้นน่ะ มันจะกดดันกันด้วยอะไรบางอย่างหลายๆอย่างเนาะ บางคนนี่จะมองว่าคู่ของเราเป็นบริวารเรา คือเราเหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มองว่าเท่าเทียมกันนะ อืม ทางแก้ก็คือมองเท่าเทียมให้เกียรติซึ่งกันและกัน เขาเท่าเรา เราเท่าเขา ต่างคนต่าง support กัน ต่างคนต่างมีศีลเสมอกัน ไม่มีใครมากหรือน้อยกว่าใคร เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเหมาะสมเงี้ยค่ะ ถ้าเราให้เกียรติเขา เขาให้เกียรติเรา ความรักก็จะกลับมาหวานแหววเหมือนเดิม มีความสุขในคู่ชีวิตเหมือนเดิมเงี้ยค่ะ อืม เนี่ย คนละครึ่งทางนะ ห้าสิบห้าสิบ อย่าไปเขาเรียกว่าต้องทำตามเธอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องตามฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคุยกันหาตรงกลางระหว่างกัน แล้วก็จูงมือกันทำร่วมกันเงี้ยค่ะ จะเกิดความสุขความสำเร็จในชีวิตคู่นะคะ ก็อวยพรนะคะ ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่ค่ะ